Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag.
สวัสดีครับ FC 2T HERO ครับ วันนี้มาดูเสื้อสูบของ TZM ครับ พอดีไปทำมาใหม่ครับ คว้านเปลี่ยนลูกไซส์ 50 นะครับ
ใส่เก้าหน่อยละ
ไซส์เดิมแต่ทำใหม่ ดูนะครับ ฝืดๆนะครับ ก็ไม่ได้ฝืดหรอกครับ แต่มัน
ฝืดกลาง
ครับ มันก็ฝืดแหละครับ มัน ก็คือเขาคว้านมามันไม่ไหล slow แบบบรือ ลูกสูบนี่ครับ มา นี่แหละครับ นี่ครับ ดูทรงแล้ว เปลี่ยนลูกแล้วน่าจะนำไปวิ่งเลย
Number one
number one แต่ผมเกรงว่าได้จะติดนะถ้าทรงนี้ ไม่ติดเนาะ ครับห้ามติดครับเดี๋ยวเราจะแต่งนิดนึง <laughs> ล้างให้สะอาดครับเดี๋ยวเราจะประกอบใส่กับรถ ครับ ต้องมาดูกันว่าเจ้าของรถจะ run-in หรือเปล่าครับ
รันซัดเลย
การ run-in ก็คือการใช้ความเร็วต่ำนะครับสำหรับรถที่ทำลูกมาใหม่เปลี่ยนลูกมาใหม่เพื่อให้โลหะขัดสีกันครับ โดยปกติแล้วถ้าจะให้ดีก็คือ ระยะ 1,000 กิโลเมตรแรกเนี่ยควรใช้ความเร็วต่ำ นะครับ เพราะว่าลูกสูบใหม่ มันจะฟิตๆหน่อย เพราะความเร็วสูงมันก็จะร้อนนะครับความร้อนทำให้ลูกติดนั่นเอง ดังนั้นควรจะขับด้วยความเร็วต่ำ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ต่ำหรอกครับ เสื้อ KR เบิกมาก็ไม่ต่ำนะครับใส่ใหม่ๆก็ซัดเลยครับซัดแล้วก็ติดเลยครับรออะไรอะครับ ไม่รันอินกันก็ติดอะครับ เบิกมาหมื่นสองหมื่นก็ติดอะครับ ไม่ต้องถามเนาะทำไมมันติด มันติดอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติของโลหะครับเอาล้างหัวล้างลูกสูบ เราประกอบกันเอาลูกสูบใส่กับเสื้อสูบครับ แล้วก็จะใส่รถเลย
ใส่ยากเลย
ใส่ลูกปืนนะครับใส่เข้าไปเลย หล่อลื่นสักหน่อยนึงน้ำมันชโลมนิดนึง
ใส่เสือสูบหัวใส่ยาก มันจังหวะ
มาแล้วครับเสื้อสูบ
บาทนี้กูต้องซัด
หนักๆนิดๆ ให้อ้ายถือซอยปะ ได้อยู่เนาะ ก็คือเสื้อสูบจะมีลูกสูบ เราจะเอาลูกสูบใส่เข้ากับก้านสูบสลักลูกสูบ มันดันอยู่ฝั่งผมอะครับ ดันตรงไหนดันสลักเลย ดันเลยเลย เดี๋ยว โอ้เมื่อกี้ต้องวางครับ ดันสลักเข้าไปนะครับ สำคัญนะครับเวลาดันสลักจะ ใช้อุปกรณ์ที่มันแข็งๆตอกแรงนะครับมันบ่ดีนะเนาะ มันต้องใช้อะไรนิ่มๆนะครับ
สลักมันบุ้ม
นะ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะอะไรนิ่มอะไรแข็งนะเอามาขูดกันว่ากันมานะอะไรเป็นรอยคือน้ำมันอ่อนกว่านะ ค่อยๆแหย่เข้าไป ลูก หลดเดิง ใส่กิ๊บล็อกสลักครับต่อเข้าไปแล้ว ต้องใช้ความชำนาญนะครับตัวนี้ ผ้ารองข้างล่างไว้กันตก ทีนี้เสื้อก็ติดกับเครื่องเรียบร้อยครับ ยึดน็อตเลยประกอบฝา เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ว้าว